สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับออมสินอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ ก็จะมาพูดประเด็นต่อจากคลิปก่อนหน้าค่ะ ว่าด้วยเรื่องของ passive aggressive นะคะ แต่วันนี้ topic ของเราจะเน้นไปที่ passive aggressive ในที่ทำงานเป็นหลักค่ะ คลิปที่แล้วเราจะพูดถึงแบบในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ลองมาดูกันค่ะ เล่าอีกครั้งหนึ่งเนาะออก passive aggressive เนี่ยคืออะไร ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีศัพท์บัญญัติอย่างชัดเจนเป็นภาษาไทยเนาะว่ามันเรียกว่าอะไร บ้างก็บอกว่ามันคือการดื้อเงียบ บ้างก็บอกว่ามันคือการก่อกบฏแบบเงียบๆ หรืออ่าเป็นคำหวานเคลือบยาพิษอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าถามว่า passive aggressive คืออะไร passive aggressive ก็คือการแสดงออกของความโกรธหรือความไม่พอใจ ความหงุดหงิดใจ แบบอ้อมๆ ไม่ตรงไปตรงมา จะสังเกตได้ว่าผู้ที่ใช้การแสดงออกแบบ passive aggressive เนี่ย บางทีอ่ะเขาคุยกับเรา เขาอาจจะยังยิ้มอยู่เนาะ คำพูดยังไพเราะอ่อนหวาน ยังพูดแบบสุภาพ แต่ว่าถ้าเราถอดความจากสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เอามานั่งดูว่า เออ เขาต้องการสื่ออะไร บางทีมัน มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าหรืออึดอัดใจ เช่น สมมติมีพี่ที่ทำงานเดินเข้ามาบอกออมสินว่า โปรเจกต์เนี้ยนะคะ ออมสินทำได้ดีนะคะ ทำได้ดีมากเลย ถ้าเทียบกับเด็กจบใหม่ พูดประมาณเนี้ย ตอนแรกออมสินก็ดีใจเนาะอุ้ย งานแรกฉันทำได้ดี มีคนชม แต่พอแบบเราเรามานั่งคิดดูดีๆ ถ้าเทียบกับเด็กจบใหม่ ในขณะที่เราอายุแบบสามสิบอะไรอย่างงี้เนาะ เทียบกับเด็กจบใหม่ก็รู้สึกเหมือน เอ๊ะ หรือว่าด่าเราอะไรอย่างงี้เนาะ จะเห็นได้ว่าผู้ที่มีพฤติกรรมแบบ passive aggressive อะค่ะ เขาไม่ค่อยตรงไปตรงมา เราทำไม่ดีตรงไหน ตรงไหนที่เราควรจะ improve เนาะ เขาเพียงแต่จะแบบเหมือนมาพูดประชดประชันเสียดสี passive aggressive เกิดจากอะไรเนาะ จริงๆแล้ว passive aggressive เนี่ยค่ะ เกิดจากการที่บางครั้งเรารู้สึกว่าสังคมไม่ให้การยอมรับการแสดงออกซึ่งอารมณ์โกรธแบบมันจะฟังดู negative เนาะ ถ้าสมมติใครคนนึงแบบโกรธหรือแบบพูดทะเลาะหงุดหงิดเสียงดัง บางครั้งคนคนเหล่านี้จะถูกมองว่าเออเป็นคนที่แบบ direct aggressive เนาะ ก็คือ aggressive แหละ เป็นพฤติกรรมรุนแรง ไม่สมควรเกิดขึ้นในที่ทำงาน ดังนั้น ในทางกลับกันผู้ที่ไม่ได้อยากเผชิญหน้า ไม่ได้อยากถูกมองเป็นคนไม่ดี ถูกสังคมตราหน้าว่าอารมณ์รุนแรง ในบางทีเขาก็ develop พฤติกรรม passive aggressive ขึ้นมา ก็เป็นการเหมือน indirect สื่อ message บางอย่างที่กระทบจิตใจผู้อื่น ทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ถ้าให้ยกตัวอย่าง การแสดงออกของพฤติกรรม passive aggressive ในที่ทำงานเนาะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าคือเขาจะไม่สามารถพูดตรงๆได้ว่าเขารู้สึกยังไง หรือ หรือเขาไม่พอใจอะไรเราตรงไหนเนาะ สมมุติบอส assign งานให้กับ นาย A ซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ เขาจบวิศวะเนาะ แต่ว่าอาจจะให้เขาไปดีลกับลูกค้า ในเชิงแบบ ขาย โฆษณาบางอย่าง ในขณะที่บริษัทเองอ่ะก็มีทีม sales and marketing เนาะ ผู้จัดการทีมเซลล์ก็อาจจะไม่พูดอะไร เออ ไม่ได้พูด direct ตอนที่บอสตัดสินว่าจะ assign งานให้ใครอาจจะไม่ได้บอกไปตรงๆว่าเออทำไม อ่าไม่ให้น้องบี ทีม sales and marketing ไปไปดูแลล่ะ หรืออย่างน้อยไปทำคู่กันอะไรเงี้ยเนาะเขาจะไม่พูด เขาจะไม่ ชี้แจงว่าเออแบบไหนดี แต่เขาจะ รอดู เอาง่ายๆ เขาจะรอดูว่า end result มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ถ้าให้นาย A ไปทำเออ ก็อาจจะพูดจาแบบเสียดสี คนจบวิศวะนี่เขาก็ทำอะไรก็ได้หมดเลยเนาะ อืม ไม่ต้องให้เราทีม Sales and Marketing เข้าไปช่วยก็ทำได้เนาะ ประมาณนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ในบริบทสังคมที่ทำงานนะคะ ก็จริงๆมี สี่ รูปแบบการรับมือที่เราสามารถทำได้ค่ะ มาเริ่มอันแรกก็คือเราสามารถชี้ให้ ฝ่ายที่มีพฤติกรรม passive aggressive อะค่ะ เขาเห็นได้ถึงปัญหาพฤติกรรมของเขา อาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดจาโผงผางเนาะเวลาเราจะคุยกับคนเหล่านี้ เราต้อง keep in mind ว่าเขาเป็นคนที่กลัวการเผชิญหน้าเนาะ ดังนั้นนะคะอยากให้เราชี้ชัดไปที่ประเด็นที่เป็นปัญหา พฤติกรรมที่เป็นปัญหามากกว่าจะ เป็นเรื่องส่วนตัวกันนะคะ แล้วก็พูดทีละประเด็นประเด็นไป เช่น เราอาจจะชี้ชัดไปเลยว่า จริงๆ สามารถให้คำแนะนำได้นะคะในที่ประชุม ถ้าไม่เห็นด้วยหรือว่าคิด ว่าการ assign ให้ คนอื่นที่ไม่ใช่นาย A เนี่ย มันทำให้โปรเจกต์ดำเนินไปได้ราบรื่นกว่า แล้วสามารถปิดงานได้เร็วกว่าอย่างอย่างมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนระบุไปเลยว่าเขาสามารถทำได้และมันเป็นพฤติกรรมที่ เป็นที่ยอมรับของสังคมการทำงานของออฟฟิศเราอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนข้อที่สองก็คือ ออฟฟิศเองอะค่ะ ก็อยากให้มี culture หรือ environment ที่ไม่ได้มีผู้แพ้ผู้ชนะ ใน ในการดีเบตหรือในการ brainstorm กันนะคะ บางครั้งเขาไม่จบเขาไม่ยอมแพ้ที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งโกรธหรือรู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า เขาจะ keep on ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ และยิ่งถ้ามีการเลเบลว่าคุณแพ้คุณชนะ เอ่อ มันไม่จบแน่นอนค่ะ อืม อยากให้แทนที่จะเป็นสังคมรูปแบบมีผู้แพ้ผู้ชนะนะ อยากให้เป็นสังคมที่สามารถให้ feedback กันได้ เปิดใจ brainstorm หรือ respect ความคิดเห็นต่างเห็นแย้งของทุกๆคนในที่ทำงานมากกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว suggestion หรือข้อคิดเห็นคำแนะนำจากทุกคนในองค์กรนะคะ บางทีมันทำให้องค์กรเราอะสามารถมองเห็นภาพในมุมอื่นที่บางทีเราคิดไม่ถึง และสามารถนำมา adapt apply กับสิ่งที่กำลังจะคิดหรือตัดสินใจด้วยได้อะค่ะ ประเด็นที่สาม อันนี้เป็นประเด็นในกรณีที่เราเองเป็นคนที่ประพฤติหรือมีรูปแบบพฤติกรรมแบบ passive aggressive ในบางครั้งเนาะ อันเนี้ยสำคัญมากเลย อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่พูดสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรารู้สึกออกไปตรงๆ ไม่ชี้แจงประเด็นนั้นๆออกไปตรงๆ แต่เลือกที่จะพูดอ้อมหรือใช้คำพูดที่ทำให้ฝ่ายที่รับสารรู้สึกไม่สบายใจ อึดอัดใจ หรือทำให้เขารู้สึกด้อยค่า อันเนี้ยเมื่อเรารู้เนาะ เมื่อเราตระหนักรู้หรือเวลาเราพูดอยากให้เรามีสติเนาะ เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังประพฤติแบบนั้นอยู่ค่ะ อยากให้เพื่อนหยุด หยุดเลย เรารู้ตอนไหนให้เราหยุดตอนนั้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองเรียบเรียงกับตัวเองดีๆว่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อในที่เนี้ย message ที่เราอยากจะสื่อออกไปให้ผู้รับสารจริงๆมันคืออะไร เราไม่เห็นด้วยกับประเด็นไหน หรือเรากำลังไม่พอใจกำลังโกรธเรื่องอะไรอยู่ อยากให้พูดออกไปตรงๆค่ะ เพราะว่าบางทีการเงียบหรือการประชดประชันอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ดีต่อความสัมพันธ์เลย ไม่ว่าจะแบบเออในที่ทำงานเองหรืออันนี้กรณีอ่ากับเพื่อนฝูงหรือกับคู่รักก็เหมือนกันค่ะ ชี้แจงออกไปเลยเรารู้สึกยังไง อย่า อย่าประชดค่ะ อืม อันเนี้ยเคยเจอกับตัวแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราอ่าสามารถพูดหรือสื่อสาร direct message ออกไปให้กับผู้รับสารฟังได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่ที่เขาตัดสินใจหรือให้เราทำ เออ ด้วยเหตุผล หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็รอฟัง รอ รอคุยกับเขาว่าง่ายๆว่าเขามีความเห็นยังไง หรือบางทีเขาอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาตัดสินใจให้เราทำมันกระทบความรู้สึกหรือทำให้เรารู้สึกไม่ชอบไม่สบายใจ ซึ่งตรงนี้เป็นเหมือนเป็นการ feedback ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ด้วยว่าที่เราชอบคืออะไร แล้วสิ่ง ที่เขาเพิ่งกระทำกับเรา เราไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะอะไร เหมือนเป็นการปรับจูนกันค่ะ อืม อันเนี้ยช่วยได้มากๆ อันเนี้ย recommend เลยเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดู คือมันจะทำให้บรรยากาศแล้วก็ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ คือช่วงแรกๆมันจะยากมาก แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราเงียบแต่ว่าปัญหาหรือความขัดแย้งความไม่พอใจมันยังอยู่ในใจเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะ leak ออกมา มันจะสร้างบรรยากาศที่อึดอัดให้กับผู้รับสารของเราด้วยอะค่ะ ที่ไม่อยากสนทนากับเราต่อ ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเราต่อ เพราะพอรู้สึกอึดอัด พอรู้สึกว่าต้องคุยกับเรารูปแบบไหนเราถึงจะพอใจ ถ้าเราทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามจนครบหมดแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น เออ มันยังยังแย่อยู่ หรือแบบเรายังต้องทนอยู่กับอ่า working environment ที่แบบค่อนข้าง toxic เนาะ ถ้ายิ่งเป็นบอสเราโดยตรงแล้วเราต้องทำงานด้วย หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่แผนกเดียวกับเราในทีมเดียวกับเรา แล้วแบบเราต้องทำงานด้วยต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเรายังต้องอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ทำงานร่วมกับคนเหล่านี้ บางทีมันทำให้เรา develop เป็น mental illness เนาะ ซึ่งก็คือปัญหาทางสุขภาพจิต ในระยะยาวก็จะไม่ดีต่อต่อเราเองอะเนาะ ถ้าเราทำทุกอย่างหมดแล้ว แล้วไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วเขายัง keep on พฤติกรรมเหล่านั้น ปฏิบัติแบบนั้น ใช้ passive aggressive กับทุกคนหรือกับเราเรื่อยๆ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่าเราไม่มีประโยชน์ต่อที่ทำงานนี้ ไม่มีค่ากับ position นี้ หรือว่าไม่มีเราในทีมก็ ทีมก็สามารถไปได้ ไม่จำเป็นต้องมีเราอะไรเงี้ย ก็อยากให้เพื่อนๆลองหยุด แล้วพิจารณาดูว่าคนเหล่านี้เขามีจุดประสงค์ที่จะเข้ามามีพฤติกรรมมีความสัมพันธ์กับเราในเชิงสร้างความอึดอัดใจความไม่สบายใจให้กับเราหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนงานไหม เออ เปลี่ยนทีมไหม หรือถ้ามีตัวแผนก เอช อาร์ หรือหัวหน้าเราอีกทีนึงที่สามารถช่วยทำให้บรรยากาศในทีมมันดีขึ้นได้ ช่วย feedback ไปยังคนที่มีพฤติกรรม passive aggressive ให้เขาปรับปรุงพฤติกรรมได้ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองลองใช้ช่องทางเหล่านี้ในการเหมือน improve คนเหล่านั้นเนาะ ในกรณีที่เรายังอยากทำงานที่นี่ต่อ แต่ถ้าเราทำทุกวิถีทางแล้ว แล้วมันไม่ work จริงๆ ลองพิจารณาสุขภาพตัวเองเนาะ สุขภาพใจ สุขภาพกายเนี่ยเป็นหลักว่า เออ ถ้าเรายังต้องอยู่ที่นี่ต่อไป สุดท้ายแล้วเรายังจะมีความสุขกับงานไหม เออ เราอาจจะชอบเนื้องาน แต่ว่าถ้า environment มันไม่ดี แล้วมันทำให้เราเครียด ไม่ได้เครียดจากเนื้องานนะ เครียดจากเพื่อนร่วมงาน บางทีเราก็ เปลี่ยนไหมเอออาจจะพิจารณา ย้ายงานไหม หรือย้ายแผนกไหม เป็นต้นนะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะ ออกไปหางานใหม่ งานในตลาดมีเยอะแยะ และ แน่นอนว่ายิ่งถ้าเพื่อนๆมีศักยภาพเนาะ เออเพื่อนๆได้งานที่เพื่อนๆต้องการในบริษัทที่ใช่แน่นอนค่ะ อืม อยากให้เพื่อนๆเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราเป็นคนมีศักยภาพเนาะ ทุกที่จะต้องการเรา และเราจะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญในการ ทำให้บริษัทหรือทำให้ทีมของเรา ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายของทีมได้อะค่ะ ก็ สรุปเนาะพฤติกรรม passive aggressive อะค่ะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรมองข้ามเนาะ เป็นพฤติกรรมที่ซ่อนเร้นอารมณ์ว่างี้ดีกว่า ไม่สามารถสื่อสารอารมณ์ตัวเองออกมาได้ตรงๆเนาะ บางทีก็จะ อ้อมค้อมไปเลยหรือเลือกที่จะเงียบไปเลย จริงๆแล้วอะค่ะ พฤติกรรมแบบนี้ ไม่ได้มีผลดีต่อใครเลยนะคะ ทั้งในเชิงผู้ปฏิบัติเองหรือผู้ที่ คู่สนทนาเองหรือคนที่ถูกกระทำเองอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้รู้สึกดีที่จะ ที่จะอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ ที่จะ ใช้ชีวิต หรือดำเนินชีวิตอยู่กับคนที่มีพฤติกรรมเหล่านั้น หรือเราเองที่ก็บางทีปฏิบัติออกไปรู้สึกผิด แต่เรา บางครั้งเราแก้ไขไม่ได้ บางครั้งมันก็ยากเกินไปที่จะแก้ไข ในกรณีที่ เพื่อนๆเป็นคนที่ปฏิบัติเองก็อยากให้เพื่อนๆตระหนักรู้เนาะ รู้ถึงอารมณ์ตัวเอง แล้วก็ รู้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้างยังไง กับความสัมพันธ์เพื่อนยังไง แล้วก็ อยากให้เลือกที่จะฝึกในการสื่อสารหรือ express feeling ที่เรารู้สึกความรู้สึกนึกคิดออกไปตรงๆ เลือกที่จะพูดตรงประเด็นเนาะ ด้วยคำพูดที่สุภาพ ด้วย ภาษากายที่ ที่เป็นที่ยอมรับในสังคมอะค่ะ บางทีมันมันฟังดูเหมือน เหมือนไม่มีอะไรเนาะ เออ ใครๆก็ทำได้ แต่จริงๆแล้วคนที่ ประสบปัญหานี้อยู่อะ มันไม่ได้ทำง่ายเนาะ ยิ่งถ้าตอนไหนที่อารมณ์กำลังขึ้นน่ะ เราก็กลับไปใช้นิสัยเดิม พฤติกรรมรูปแบบเดิมเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อนๆอะลอง พยายามแล้ว พยายามด้วยตัวเองเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป ไม่สามารถทำได้และมัน รบกวนความสัมพันธ์เพื่อนๆ กับคนรอบข้างหรือกับ เพื่อนร่วมงาน อันนี้อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูค่ะ อาจจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ค่ะ ตอนนี้สังคมมันเปิดกว้างมากขึ้นเนาะ มันมีแอปพลิเคชันต่างๆ แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลไปถึง โรงพยาบาลหรือคลินิกเพื่อพบนักจิตวิทยาเนาะ เราสามารถนัดออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกวันเวลาที่เราสะดวก แล้วก็ลองไปพูดคุยกับเขาดู นักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ เขาจะมีข้อแนะนำหรือพฤติกรรมแนะนำพฤติกรรมตัวอย่างที่ให้เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ เขาจะมีการยกตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่ประสบปัญหานี้แล้วรู้สึกว่าเออมันจัดการยาก ลองไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจดูเนาะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงสามารถเอามาแชร์กันได้นะคะ ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆรู้สึกว่าตรงนี้ channel ของออมสินเนี่ยเป็นที่พื้นที่สบายใจให้เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องแลกเปลี่ยนกันเหมือนเหมือนเราเป็นเพื่อนสองเพื่อนสาวกัน feel free ที่จะพูดคุยกันได้ในช่องนี้นะคะ ก็วันนี้ออมสินฝากไว้เท่านี้ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นประเด็นเรื่องอะไรก็รอติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ